ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่พนมเปญแล้วเราลองมาดูนะว่าที่ พนมเปญเนี่ย ใครพูดภาษาไทยได้บ้างแล้วมีความรู้สึกกับสินค้าไทยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะฮะโอ้โหเนี่ยนี่ที่เขาเรียกว่าอยู่ริมทะเลอันนี้ฝั่งนั้นก็คือแม่น้ำโขงนะครับลองถามดูนะใครพูดไทยได้บ้างเอ่ยเผื่อที่จะสอบถามเรื่องว่า สินค้าไทยเป็นไงโอนโอน โอนพูดไทยได้ไหม
พูดได้พี่
ขอพูดได้ไหม
พูดได้ครับพูดได้
พี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเสียเวลานิดนึงนะ
ได้ครับได้
ชื่อโอนชื่ออะไร
วันทาครับ
วันทานะ
ครับ
ชอบรู้จักสินค้าไทยหรือชอบอะไรเกี่ยวกับไทยที่สุดครับ
สาวไทยอะพี่
เฮ้ยไม่ใช่สินค้าไทยสินค้าไทยอ่ะเราชอบอะไรประเภทสินค้าไทย
อ๋อมันของ ใช้ของสบู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของใช้ในครัวเรือนว่างั้นเถอะทำไมถึงชอบสินค้าไทยอ่ะ
ครับครับ มัน ซื้อมาใช้ดียังไง
ใช้ดีนะ
ครับ
แล้วอาหารไทยขายดีไหมที่เนี่ย
นี่อยู่ที่นี้อาหารไทยก็ขายดีอะพี่
เหรอ
ครับมันมีหลายหลายร้านอะ
อ่าอ่า
ขายดี
โอ้โห ที่นี่คนกัมพูชาพูดไทยได้เยอะไหม
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะพี่แค่ถ้ามันมีคน
อ้าว
บางคนก็พูดได้บางคนก็พูดไม่ได้มาประมาณเนี้ย
อ่า แล้วส่วนใหญ่นอกจากภาษากัมพูชาถ้าพี่จะมาขายของเอางี้เดี๋ยวถ้าพี่จะมาขายของที่เนี่ย พี่ใช้ภาษาอะไรดีถ้าภาษาไทยใช้ไม่ได้
ถ้าภาษาไทยใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะพี่
โอ้เยี่ยมเลยคนที่นี่พูดภาษาอังกฤษได้เยอะไหม
ได้เยอะครับได้เยอะ
อ๋อ แปลว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ติดต่อที่เนี่ยนะฮะมาทำธุรกิจที่เนี่ยภาษาไทย คงใช้ลำบากเพราะคนกัมพูชาพูดไทยได้น้อยแต่ภาษาหนึ่งที่เป็นทางการเลยก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณมากนะแล้วไง ทำอะไรทำธุรกิจอะไรอ่ะฝากไว้หน่อย
อยากให้คนไทยมาท่องเที่ยวที่บ้านกัมพูชา
อ่า
ให้เยอะๆ
อ่า
เออ
โอเคโอ
ก็คนเขมรก็รัก คนไทยเหมือนกัน
อ่า
อย่ากลัว ประเทศเขมรไม่มีอะไรหรอกสบายสบาย
อ่า อ่าโอเคนี่ดีนะครับเพราะคนไทยส่วนใหญ่อะเข้าใจเรื่องของที่เขมรหรือกัมพูชาผิดมากอันเนี้ยผมมาอยู่หลายปีเลยเนี่ยก็มีความรู้สึก ว่าคนกัมพูชาเป็นคนใจดีอ่ะคุณยายเข้ามาพอดีว่าไงคุณยาย อ๋อจะมาขอเงินอ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่คุณยายนะก็ยังไงเนี่ย มาทำธุรกิจที่นี่กันเยอะๆนะไว้ใจคนกัมพูชานะดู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 คนกัมพูชามีน้ำใจเนี่ยนะนี่ออกหน้ากล้องมาเนี่ย
เออ เออ
โอ้เข้าใจมาตอนนี้พอดีเลยนะโอเคนะก็ไงขอบคุณมากแล้วก็วันหลังเดี๋ยวเชิญคนไทยมาเยอะๆนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับคร
ขอบคุณมากคัรับ
บครับสวัสดีครับ
ครับ